สวัสดีครับผม วันนี้ผมพันเมเจอร์จากกลุ่ม Street Magic Group Thailand com Facebook ครับผมขอโทษที่ลืมชื่อกลุ่ม <laughs> วันนี้จะมา Review ไพ่ตามที่ทุกท่านขอ คือไพ่ที่ หลายคนพิจารณาว่ากูจะซื้อดีไหมคือไพ่ชุดนี้ครับ Sentinel นะครับผมชุดนี้นะครับ เอาแต่กล่องก่อนเลยนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดที่แบบหลายๆคนเฝ้ารอของ Theory 11 นะครับผมเอาแค่กล่องนะครับ แค่กล่องนะฮะ ตัวคำว่า Sentinel นะครับ เป็นตัวปั๊มนูนเงินนะฮะ โอ้โห นี่สะดุดนิ้วเลยนะครับ คือจริงๆ ปั๊มนูนเงินนี่เป็นตัวลายโพธิ์ดำขอด้วย คือทั้งกล่องนี่คือปานีตมากขอบด้วยเห็นไหม ข้างหลังคือกล่องอ่ะ แค่กล่องก็เท่แล้วครับ นะครับ ตัวนี้เขียนว่า Sentinel คือชื่อรุ่นเขานะครับ นี่คือรูปโพธิ์ดำ ข้างกล่องก็มีคำว่า Sentinel รูปของดาบคืออัศวินนะครับผม แล้วก็ที่มาคือ The US Player ใช่ไหม Playing Card Company ก็คือผลิตจากอเมริกา นี่คือ Theory 11 คือรุ่นที่เขา บริษัทที่เขารับทำนะครับ ตัวกล่องก็คือในส่วนของคำว่า Sentinel เหมือนกันนะครับ พอเปิดกล่องปั๊บ บอกว่ากล่องอันเนี้ย ผมไม่เคยจับกล่องอันไหนแบบ รู้สึกหรูหราขนาดนี้มาก่อนเลยนะ เนี่ยคืออาจจะเป็นชุดแรกก็ได้ที่ตั้งใจทำพอเปิดกล่องมาปั๊บ ยังอุตส่าห์มีนูนอีกนิดนึงนะฮะ เลข2เหมือนว่าเป็นสล็อตที่2หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม เปิดกล่องมาตรงมุมขวาของกล่องนะครับ จะมีสัญลักษณ์คล้ายๆ กับเป็นตัวด้วงอียิปต์ เห็นไหมฮะสะท้อนแสง ทั้งหมดนี่คือเป็นเงินสะท้อนแสงหมดเลยนะครับ นี่แค่กล่องก็เท่แล้วฮะ มาดูเนื้อไพ่กันดีกว่า จะบอกว่าเนื้อไพ่โคตรลื่นนะฮะ คือลื่นมากนะครับ แต่ว่าไม่ลื่นย้วยคือลื่นกำลังดีนะครับผม ใบแรกที่จะเจอคือเป็นชุดในส่วนของตัวไพ่โฆษณาเขาของเอรี่Theory 11 นะครับผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะฮะจากนั้นปั๊บก็จะเจอ double back double back คืออะไรครับ ก็คือไพ่หน้าไพ่หลังเหมือนกัน พอมัน double back ปั๊บก็ขอพูดถึงหลังไพ่นิดนึงนะครับ หลังไพ่นะครับ จะเป็นคล้ายๆกับสามเหลี่ยม มีลูกตา ใครเคยเห็นแบงค์ของอเมริกันพวกแบงค์ดอลลาร์พวกเนี้ยจนยอดสูงสุดของตัวพีระมิดจะเป็นรูปสามเหลี่ยม แสดงถึงความลึกลับ เขาว่าก็ว่าสามเหลี่ยมพูดถึงความยิ่งใหญ่พลังอันไม่สิ้นสุด อะไรลักษณะนี้รอบๆของตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นคล้ายๆ กับเป็นวงกลมเป็นลักษณะของความมีจุดไข่ปลาคล้ายๆกับองค์พ่อจตุคามเหมือนกันนะเนี่ยหลักการเดียวกันนะครับผมมุมตรงนี้ มีในส่วนของตัวด้วงควายเมื่อกี้นะฮะในส่วนที่อยู่อียิปต์มาเล็กๆคือผมบอกว่ารายละเอียดนี่เยอะมาก รายละเอียดเยอะมาก ผมว่าเท่แล้วตัดไพ่ปั๊บอีกอย่างหนึงมันเป็นแบบ ขาวดำนะครับผมมันจะลักษณะคือความเท่ค่อนข้างพร้อมอันนี้ double back นะครับผมนี่หน้าหลังก็ไปแล้วใบแรกที่คุณจะเจอคือใบโจ๊กเกอร์ เนี่ยนะครับโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์มี2สีครับ คือ สีขาวดำ สีแดง จริงๆบอกสีขาวดำคนไม่ถูกนะครับ มันเป็นสีน้ำเงินกับสีขาวมากกว่า อันนี้ก็เป็นสีแดงเห็นไหมครับ ในส่วนของความรายละเอียดโจ๊กเกอร์ผมว่าเป็นงาน abstract abstract ถูกไหมเนี่ย abstract สมมติว่าภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแม่น ผมงงอย่างเดียวคือทำไมโจ๊กเกอร์ต้องดีดอูคาเลเล่ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยมันดังมากเลยฮะเนี่ย คือผมเชื่อว่าน้องๆในกลุ่ม Street Magic Facebook นะฮะ คงจะดูไพ่ โปรโมทไพ่ Sentinel กันหมดแล้วนะครับ จะรู้ว่าเขาไปถ่ายทำที่อียิปต์นะฮะ คือใครก็ได้บอกกูหน่อยฮะทำไมต้องเอาอูคาเลเล่มาดีดไอ้เหี้ยหรือว่าเป็นกีตาร์วันนี้ก็ช่างมันนะครับ แต่บอกว่ามันเท่นะครับสองโจ๊กเกอร์เนี่ยครับผม จริงๆบอกถึงโจ๊กเกอร์ผมประทับใจมาก เพราะว่านี่คุณอาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ รุ่นใหม่ๆ ที่ทำออกมาไม่เหมือนกันเลยนะครับ และไม่มีกิมมิคด้วยค่อนข้างสวยนะครับ ผมโจ๊กเกอร์จบไปนะครับ โอเค โพดำครับ ตัวโพดำถามว่าเป็นยังไงบ้าง โพดำจะเหมือนกล่องฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าเอาลงมาจะเป็นรูปหัวใจมีดาบครับว้า มีความแนวของมันอยู่นะครับเห็นไหมฮะ นะครับ ลายของมันก็คือโพดำตัวนี้ตัวโพดำไม่ใช่สีดำนะครับ มันจะออกสีน้ำตาล เกือบเกือบทอง โทนของ Sentinel ทุกอย่างคือออกประมาณบางๆหมดเลย คือเทาๆหมดนะครับผมลายเรียบหรูครับ ไม่รก นะครับ ใครที่คิดว่า smoke หรือ mirror รกอันนี้จะสบายๆนะครับผม แล้วก็สังเกตดีๆ ความเท่ของมันอยู่ตรงนี้ครับ ตัวโพดำนะครับผมเอา สองสองเอา1 ถึง 10นะครับ คุณสังเกตดีๆครับ เห็นไหมฮะ2 ถึง 10ตัวดอกนะฮะ เล็กมาก ถ้าเทียบกับไพ่ธรรมดานะครับผม ค่อนข้างเล็กมาก และที่มันเจ๋งคืออะไรรู้ไหมครับ แกนกลางหรือ center นะฮะ จะมีล้อมกรอบครับพี่ นะฮะ นี่สามนะฮะที่มีแกนกลางจะมีล้อมกรอบหมดเลย เห็นไหมฮะ นี่ความเท่ของเขาครับ นะครับผม คือลูกเล่นเขาค่อนข้างดี คือเหมือนเขาว่า Review ครั้งนี้ต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันทำใหม่หมดทั้งยวง นี่แจ็คแจ็คหน้าแนวมาก นะครับผม คือจะแดกดาบตัวเองแล้วครับ มีนกเกาะอยู่ด้วย ไม่รู้ว่าเป็นความว่าอะไรนะครับ แล้วก็นี่คือในส่วนของตัวแหม่มแล้วก็คิง สวยงามครับ ชุดนี้ผมชอบ abstract มากนะครับโอ้ไอ นะครับ ต่อไปก็เอ็ด ต่อไปก็โพแดงนะครับ ในส่วนของโพแดงนะฮะ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง โพแดงก็เหมือนกันครับ มีแกนกลาง ดอกโพแดง ดอกโพดำสังเกตดีๆว่ามันเล็กเหมือนกัน ถ้าเทียบกับไพ่ปกติ ชุดนี้ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าพอเราจับปั๊บรู้สึกไพ่มันเล็กลงไปด้วย มาดูแจ็คครับผม ใบแจ็คก็คือเหมือนว่าเป็นผู้ชายถือน้ำหมึกหรือถืออะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าผมชอบแหม่มมาก แหม่มโพแดงนี่หน้าแกจัดจ้านมากครับ ขอโทษฮะ แม่งทาลิปสติกด้วยฮะ ไอ้เหี้ยมีไฝที่ใต้ริมฝีใต้ตาด้วยอ่ะ โอ้โห มันรายละเอียดมันจะขนาดนั้นวะเนี่ยนะครับ ชุดเชิ้ตนี่ทรงเครื่องนะครับ และอันนี้ครับผมคิงสายชอบเล่นไพ่ฮะ ไพ่คิงถือไพ่คิงด้วยครับ ว่าถือเอ็ดเอาไปกิมมิกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันเท่ดีแล้วกันนะครับผม ในส่วนของตัวดอกจิก นะฮะ ตัวดอกจิกก็เช่นเดียวกันครับ center อยู่ตรงกลาง ตัวแหม่มดอกจิกผมว่าแหม่มคนนี้น่าดุๆนะฮะถือเข็มหรือปิ่นปักผม แต่แจ็คนี่แนวมาก แจ็คต้องใส่ฟังพวก Richman Toy ฮะหรือว่ามาพวก The Beatles นะฮะใส่หมวกเด็กเล่นด้วยครับ โคตรแนว จริงๆ อย่างที่ผมเคย Review ให้ฟังว่าไอตัวดอกจิก หมายถึงว่าความรู้คงจะเหมือนกับว่าเด็กแก่เรียนหรือเปล่า หรือว่าตอนนี้คืออยู่ในช่วงวัยรุ่นถึงไม่ชอบเรียนหนังสือถึงได้แต่งชุดไปเที่ยว และเตรียมด้วยดอกทานตะวันแล้วก็หนีตัวอักษรดอกจิกไปเพื่อไม่ให้เรียนหนังสือ คิงดอกจิกก็เท่ครับผมหนวดเป็นหมอยๆเลยฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมตัวนี้คือสัญลักษณ์ของกาชาดใครสังเกตบ้างไหมเนี่ยนะฮะสวยนะครับ มีสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์และมีไฟแสดงถึงธาตุไฟนะครับ สุดท้ายคือตัวหลามตัดนะฮะตัวหลามตัดนะครับผมดอกก็คือเหมือนเดิมผมจะไม่ฉายซ้ำจะมาดูที่แจ็คแหม่มคิงแจ็คนี่สุดจะเปรี้ยวมากนะฮะดูนะฮะตาเป็นแผลเลยครับ เห็นไหมฮะค่อนข้างสวยนะครับผมส่วนตัวแหม่มก็สวยผมว่าไอ้ตัวที่เป็นดอกสีแดงๆเนี่ยค่อนข้างสีจัดจ้านแต่แจ็คอันเนี้ยห้าวมากนะครับหัวเป็นมงกุฎด้วยนะครับผมนี่แหม่มนะฮะแล้วก็คิงตัวเนี้ยเท่สุด ผมถือเอาไว้สุดท้ายเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่แบบหันข้างสุดๆซึ่งจริงๆในบรรดาไพ่นี่ก็คือหันข้างอยู่แล้วแต่ตัวเนี้ย abstract มากคือเป็นเหลี่ยม เรียกว่าเหลี่ยมเอียงซึ่งตัวอื่นคิงตัวอื่นหรือว่าแจ็คแหม่มคิงตัวอื่นนะครับจะไม่มีตัวไหนเหลี่ยมเอียงเลยเห็นไหมฮะ จะมีแค่ แจ็คหัวใจเท่านั้นสองตัวนี้ที่เป็นเหลี่ยมเอียงเพราะว่ามันหันข้างนะครับถามว่าชุดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับส่วนตัวที่ผมจับมานะฮะ สักครู่นะครับ เวลาเราแฟนปั๊บเนี่ยแฟนสวยครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสามารถเล่นได้นะฮะแล้วก็ความลื่นที่ผมบอกว่าขั้นเทพครับผมไม่มีปัญหาเลยนะฮะ เวลาตัดปั๊บก็เดี๋ยวลองตัดให้ดูเลยดีกว่านะครับ ตัดแล้วเป็นไงบ้าง สวยฮะมือผมอาจจะเหนียวนิดนึงนะครับ โอ้ยร่วงฮะแสดงว่ายังไม่คุ้นมือเท่าไหร่หรือผมอ่อนเองเนี่ยนะครับผมนะฮะเวลา fan ใช้ได้ครับ นะฮะ fan มือเดียวใช้ได้ครับ ความแข็งของไพ่ แข็งกว่าเทนเลโฮครับ ผมว่าอาจจะไม่เท่า B แต่ว่า รองจาก B ก็ชุดนี้แหละครับที่ผมจับมาไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าย้ำอีกครั้งว่ารู้สึกว่าเวลาเราจับไพ่ชุดนี้ปั๊บ มันเล็ก ผมว่าเหมาะกับผู้หญิงเล่นนะครับชุดนี้หรือว่าเพราะว่าดอกมันเล็กก็ไม่ทราบได้นะฮะหรืออาจจะหลอนไปเองก็ได้นะครับผมว่าชุดนี้นะครับ ไม่แพงสำหรับคุณภาพนะเพราะว่าตัวลายมันเท่จริงๆอย่าไปหลอนกับคลิปโปรโมทเขานะครับอันนั้นไม่ใช่คนเล่นนะครับขอเทพเล่นนะฮะแต่ชุดนี้ ผมว่าคนจะเป็นชุด สุดท้ายแล้วมั้งที่จะซื้อแล้วมา Review ให้ฟังนะตอนนี้ไปผมจะยืม ทุกๆคนมา Review นะครับ <laughs> การลงทุนกูจะหายไปแล้วนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าจะแพงไปแล้วแต่ว่าผมบอกเลยว่าชุดนี้คุ้มครับสำหรับใครที่พิจารณาอยู่บางคนอาจจะไม่ชอบดีไซน์มันเพราะดีไซน์มันค่อนข้างที่จะ ลึกลับ ไม่โจ่งแจ้ง นะครับผมแต่ส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวไพ่ติดมือดีฮะและขายสำหรับที่คนที่ชอบแบบเรียบง่ายนะครับชุดนี้ผมแนะนำจริงๆนะครับผมก็ในสำหรับ Sentinel แล้วนะครับผมให้นะครับดีไซน์ผมชอบมากนะครับเอาไป9ฮะ ความลึกลับนะครับรวมถึงตัวดอกและการ modify ไพ่ใหม่ซึ่งมันถือว่าเป็นการลงทุนเพราะนอกจาก Carnival แล้วผมว่าอันนี้แหละที่ดีไซน์ดีนะครับผมความแข็งของกระดาษนะครับอย่างตัวเนื้อไพ่ เห็นผมอ่านข้อมูลผมทำการบ้านก่อน Review เขาบอกว่าเคลือบในส่วนของตัว Air Force 2ชั้น ผมตอนแรกที่จะไม่ซื้อเลยนะฮะเพราะว่ามันเคลือบ Air Force 2ชั้นมันลื่นมากแต่ปรากฏว่าพอลองใช้ปั๊บมันลื่นกำลังดีครับไม่เสียหายอะไรชุดนี้ความแข็งของกระดาษและความลื่นของไพ่ผมให้ไป8เลยนะฮะ สุดท้ายนะครับผมความน่าใช้ความสวยนะครับแล้วก็ดูรวมๆนะครับผมให้ไปประมาณ7สรุปแล้วถ้าความชอบสรุปผมให้8เต็ม10นะครับเอาไป8ครึ่งเต็ม10เลยก็ได้ เพราะว่าค่อนข้างชอบมากนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้ไพ่ดีๆสักชุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใครคิดว่าจะหาไพ่ประจำตัวสักอันนึงซึ่งแบบไม่รกเกินไปแล้วก็พกได้เรื่อยเกินไปอย่างนี้นะครับชุดนี้ Sentinel ครับผมแนะนำครับว่าดีจริงๆครับฟันธงครับผมขอบคุณนะครับ